โจโจสวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านเลยนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ LFF Life for Fun นะครับวันนี้ก็เป็นงานด่วนงานไวงานเร็วนะครับผมมารีวิวใน patch สี่จุดหนึ่งจุดสี่ ประจำวันที่ หก กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบ นะครับรายละเอียด patch สี่จุดหนึ่งจุดสี่ มีดังนี้นะครับผมนี่รูปภาพก็จะเป็นประมาณนี้เลยมี Dampeer แล้วก็ Dampeer มีลาลาเป็นร่าง fusion ultra นะครับแล้วก็มีเกี่ยวกับ Gladiator ก่อนหน้านี้นะครับผมไปอ่านประวัติมาแล้ว เป็นของ Master of Arms นะครับตัวนี้เลย สี่จุดหนึ่งจุดสี่ นะครับมี patch Mid Wars Beta ด้วยนะครับผมต้องขอชี้แจงก่อนว่า patch Mid Wars นะครับเดี๋ยวผมจะอธิบายเป็นอีกคลิปนึงเอาแบบละเอียดเจาะจงเจาะลึกเจาะเน้นๆเจาะแบบเจาะไข่แดงเลยนะครับผมแต่ว่าตอนนี้จะขออธิบายเรื่องเกี่ยวกับการปรับต่างๆนานาก่อนนะว่ามีอะไรบ้างส่วน Mid Wars เดี๋ยวรอติดตามที่ช่อง LFF Life for Fun นะครับผมเดี๋ยวผมจะทำให้แบบเจาะลึกเลยนะครับผมโอเคอ่านคร่าวๆก็ประมาณนี้นะปุ๊บปุ๊บปุ๊บ stop อ่านเอานะปุ๊บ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 อยากรู้ก่อนก็ stop อ่านเอานะครับผมเอ่ออันนี้แล้วกันนะอันนี้เลยคือไอ้ตัวถุงนะครับถุงตรงนี้เขาบอกว่าไม่สามารถซื้อได้ในโหมด Mid War นะครับก็คือเราไม่สามารถซื้อถุงตรงนี้ได้แล้วนะครับแล้วก็ต่างๆนานาก็ปรับแล้วคลิกซ้ายปรับปรุงนู่นนี่นั่นไม่มีอะไรมากครับให้กดอ่า Control O Control O ก็แล้วก็คลิกซ้ายแล้วก็ติ๊กที่ item นะครับจะมีเสียงขึ้นตามที่เราติ๊กนั่นแหละครับอ่าประมาณไหนเดี๋ยวเราไปดูนะครับ อ่านะครับผมก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเช่นว่าเรามีรองเท้ากับขวดนะครับผมอย่างที่เขาบอกเมื่อกี้สมมุติว่าเราเปลี่ยนรองเท้าเป็นสีเขียวอยู่เมื่อเรากด Ctrl O เนี่ยกด Ctrl O คืออะไรก็เหมือนกับเราติ๊กลงพื้นอย่างเงี้ยครับนี่เหมือนเราติ๊กให้ระวังนะครับระวังระวังเงี้ยครับเราไปติ๊กที่ item นะครับติ๊กเข้าไปเนี่ยครับมันก็จะบอกว่าเราใช้ Stream Boost AGI อยู่เปลี่ยนเป็น INT เราใช้ Stream Boost INT อยู่เปลี่ยนเป็น Strength เราใช้ Stream Boost Strength อยู่อะไรอย่างนี้นะครับผมถ้าเกิดกดติ๊กที่ขวดก็จะบอกว่าเรามีขวดเหลือสามถ้าใช้ไปหนึ่งครั้งเรามีขวดเหลือสองอ่ะกดอีกครั้งหนึ่งเรามีขวดเหลือหนึ่งอะไรอย่างนี้อ่ะขวดเราเหลือศูนย์น่ะนะครับผมก็จะบอกหมดนะครับตามนี้เลยเขาปรับมาก็จะประมาณนี้นะครับบอก skill บอก item ต่างๆนะก็คลิกเอานะครับผมโอเคเราไปดูกันต่อไปกันเลยครับ อ่าส่วนต่างๆที่โดนปรับต่างๆนานาเนาะผมก็ไม่รู้อะไรยังไงมากนะครับก็ขอเป็นข้ามไปแล้วกันไม่ค่อยเจาะลึกตรงนี้นะครับเขาบอกว่าค่าประสบการณ์ที่ได้จาก creep lane อะไรต่างๆนานาทุกคนก็ลอง stop อ่านดูนะครับผมขอข้ามแล้วกันผมไม่ค่อยได้สนใจเรื่องตรงนี้เท่าไหร่นะครับโอเคเนาะ โอเคข้ามไปครับอ่ะเรามาดูที่ฮีโร่การปรับเลยแล้วกันนะครับการปรับฮีโร่นะครับเริ่มเลยคือ Dampeer ที่ปรับ rework ได้ดีสัสๆไม่ได้ปรับสมดุลดิต้องบอกว่าปรับ rework เลยครับปรับแบบดีโคตรนะฮะแต่ผมขอข้ามไปก่อนเดี๋ยวเราจะอธิบายทีหลังแล้วกันนะครับเราเริ่มที่เดดวูดก่อนนะครับเดดวูดเขาบอกว่า skill สองนะครับโบนัส damage ลดลงจาก สามสิบ สี่สิบ ห้าสิบ หกสิบ เหลือ สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ นะครับผม damage เบาลงแล้วก็มีระยะเวลาในการไล่ skill สองนะครับเกือบหนึ่งวินาทีก็คือ แปดร้อย เอ็ม เอส หรือเกือบหนึ่งวินาทีอีกแค่สองร้อยก็จะครบหนึ่งวิเออจะมีระยะเวลาแบบหยิบต้นไม้นิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับ mana ที่ใช้ไล่จาก สิบห้า เป็น ยี่สิบ อ่ะเราไปดูกันครับผม อ่านะครับผมสำหรับเดดบูทนะครับนี่มันก็จะเป็นแบบนี้นะครับอันดับแรกเลย damage ลดลงอ่ะธรรมดา damage ลดลงแต่ว่าตอนเราหยิบ skill สองจากพื้นนะครับสังเกตนะครับ อ่ะมันจะมีระยะแบบนี้นะครับมันจะเหมือนกับว่างัดงัดงัดพื้นลงไปกว่าจะหยิบได้มันช้ามากนะฮะสังเกตดูดีๆนะครับอีกทีนึง น่าจะเป็นประมาณนี้นะครับผมจะมีระยะเวลานิดนึงอะไรอย่างนี้นะครับแล้วก็ ทำให้ mana ยี่สิบนะครับตรงนี้เลยจากสิบห้าเดดบูทก็ไม่มีอะไรมากครับปรับให้กากลงนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูปรับตัวต่อไปเลย อ่านะครับตัวต่อมาที่เราปรับก็คือเมกาเบนเมกาเบนนะครับผมก็คือ skill สองนะฮะเขาบอกว่า cooldown นะครับลดลงจาก สิบสาม สิบเอ็ด เก้า เจ็ด เป็น เจ็ด วิทุกเลเวลนะครับผมคือ blink ได้ เจ็ด วิคือเราไม่ต้องอัพอะไรมากเลยอะอัพแค่เวลเดียวแล้วก็ blink รัวๆเลยนะฮะโคตรดีโคตรโคตรฟาร์มดีโคตรโคตรหนีดีอะโคตรบอกเลยนะฮะระยะการใช้อ่าเปลี่ยนจากคือระยะเขาเรียกระยะความไกลของมันนะครับเปลี่ยนจาก เจ็ดร้อยห้าสิบ เจ็ดร้อยเจ็ดสิบห้า เก้าร้อย หนึ่งพันสองร้อยยี่สิบห้า หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ เป็น หกร้อย แปดร้อย หนึ่งพัน หนึ่งพันสองร้อย นะครับก็คือไปดีหลังปรับถ้าอัพเต็มถ้าอัพเต็มเนี่ยจะ blink ได้ไกลนะครับแต่ช่วงแรกๆจะ blink ได้ใกล้นั่นเองนะครับผมตามนี้เลยเดี๋ยวเราไปดูกันฮะนี่ครับผมเมดเบนก็ถือว่าปรับมาได้แบบ super carry เลยนะฮะอัพที่เลเวลหนึ่งนะครับผมจะลอง blink ดูนี่จะ blink ได้แค่นี้นะครับนี่กันสั้นเองนะครับผมประมาณนี้อ่ะผมลืมปิดอ่ะโอเคโอเคนะฮะเอาใหม่อีกรอบนึง นะครับผม blink อย่างนี้ blink อ่ะเห็นไหมเจ็ดวินะครับ cooldown เจ็ดวิเลยถ้าอัพที่เลเวลสองเราจะเป็นยังไงนะครับ เฮ้ยไกลขึ้นมาหน่อยนะครับ อ่ะ cooldown เจ็ดวิเหมือนเดิมนะครับผมอัพเลเวลสามล่ะดูนะฮะ โอ้ไกลขึ้นมา โอ้โหถ้าอัพเลเวลสี่จะเป็นไงครับ โอ้อย่างไกลเลยครับโอ้โหมึงมึง blink กันหน้าร้อนหมดอะ โอ้โห blink ไกลมาก โอ้โหไกลแค่ไหนเดี๋ยวลองดูฮะสมมติผมอยู่อ่ะผมผม def ป้อมอยู่ศัตรูแล้วแล้วผมมายืนตรงนี้นะจะไปล้วงหลัง sup เขาอย่างเงี้ยโอ้โหดูดิ เย็ดเข้ไกลโคตร อ่ะผมเอาภาพแบบอันนี้ดู เอ็ดโดโคตรไกลอ่ะ เออจะได้ฮะใช้ได้ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับเมดเบนนะครับผมมาดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมาที่มันปรับให้แบบผมตบมือให้เลยครับที่ปรับสุดยอดมากก็คือ Skrap นะครับผม Skrap นะครับปรับที่ skill สอง สาม สามเออ skill สามนะครับระยะ skill ลดลงจาก หนึ่งพัน เหลือ แปดร้อย คือความกว้างของมันนะครับเหลือ แปดร้อย แล้วก็อันนี้เด็ดสุดครับไม่มีการเพิ่ม damage ให้กับ Warlock อีกต่อไปนะครับผมเฮ้ย มึงไม่ต้องดันป้อมกูแล้วล่ะวันนี้เออนะฮะแล้วก็ skill ulti นะครับเขาบอกว่า damage ที่ทำต่อ Warlock เมื่อโจมตีสิ่งก่อสร้างเพิ่มขึ้นจาก หนึ่งต่อสิบหก เป็น หนึ่งต่อสิบสอง เลือดเต็มต่อหนึ่งครั้งที่โดนโจมตีอันนี้ผมไม่รู้นะผมขอข้ามใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะครับผมขอข้ามแล้วกันแต่เด็ดที่ skill สามฮะไปดูนะครับอ่าผมจะลองปล่อยวอลแลกออกมานะครับ ปึ้งเลนกลาง นะครับผมเมื่อผมกดใช้นะฮะสังเกตไหมครับว่า มันไม่สามารถ จะเพิ่ม damage ให้กับ Warlock ได้นะครับ damage Warlock อยู่ที่หนึ่งร้อยสี่สิบตลอดเวลาเลยนะครับ <laughs> ดันป้อมกูไม่ได้แล้วนะครับผมประมาณนี้นะครับสำหรับ skill สามของ Skrap นะครับผมก็ถือว่าดีนะดีเลยโอเคไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ ตัวต่อมานะครับมาได้ไม่นานก็โดนปรับลงแล้วนะครับผมก็คือสงครามชิปนะฮะ Warship นั่นเองนะครับผมได้รับ strength ลดลงจาก สองจุดห้า เป็น สองจุดศูนย์ นะครับก็คือเลือดน้อยลงนั่นเองได้รับ AGI ลดลงจาก หนึ่งจุดเก้า เป็น หนึ่งจุดห้า ก็คือเกาะน้อยลงเกาะกายภาพน้อยลงนะครับเอาเป็นว่าเลือดน้อยลงเกาะน้อยลงนั่นเองนะครับผมแล้วก็ skill หนึ่งนะครับอ่า skill สีเขียวของเรานะครับฮิวลดลงจาก สามสิบ ห้าสิบ เจ็ดสิบ เก้าสิบ เป็น สิบห้า สามสิบ สี่สิบห้า หกสิบ โอ้โหฮิวน้อยมากครับฮิวได้แค่ต้นเกมจริงๆครับหลังเกมฮิวไม่ได้เลย ปรับฮิวมาได้ noob มาก โอเคฮะแต่ก็ถือว่าปรับไม่เสียหายอะไรมากแล้วก็ทีเด็ดคือ skill สองครับเขาบอกว่าถ้าเราใช้ skill สองนะครับจะไม่ได้ลด damage ที่ได้รับลงอีก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อีกต่อไปนะครับก็คือเมื่อก่อนน่ะเราจะลด damage เมื่อเรากดใช้ skill สองแต่ตอนนี้นะครับ มันไม่สามารถลดได้แล้วเว้ยโดนเต็มๆไม่ลดเลยนะครับโดน หนึ่งพัน เข้า หนึ่งพัน นะครับผมมาไปดูกันก็คืออันดับแรกเลยคือเลือดน้อยลงแล้วก็ mana เอ้ยเกาะน้อยลงแค่นั้นแหละที่เหลือก็ไม่มีอะไรมากฮะเราไปดูที่แล้วก็ skill หนึ่ง heal น้อยลงแค่นั้นแหละครับเราไปดูที่ skill สองกันนะครับตอนนี้นะครับเมื่อก่อนนะฮะสมมติผมต่อยไปอย่างเงี้ย ตุ้มจะเข้าไปเหลือเลือดอยู่ประมาณน้อยนึงนะฮะเหลือเลือดอยู่ประมาณพันพันพันหนึ่งพันสองพันหนึ่งยี่สิบเออประมาณนี้แต่ถ้าเกิดผมกด skill สองอ่ะมันจะลด damage ไปเว้ยแต่ตอนนี้นะครับโดนเต็มๆนะครับนี่เหลืออยู่พันหนึ่งเหมือนเดิมนะครับ ไม่ลด damage แล้วนะครับผมสาวก Warship ต้องเสียใจด้วยนะครับมาแล้วก็ปรับแล้วเช่นกันนะฮะ บ๊ายบายโอเคครับผมก็มีแค่นี้นะครับสำหรับ Warship นะครับผมไปดูตัวต่อไปกันเลยครับ สำหรับฮีโร่ก็หมดลงไปแล้วนะครับผมเป็น item แล้วกันนะบัตรชาลิตนะครับต้องเสียเลือดเพิ่มจากหนึ่งร้อยห้าสิบเป็นหนึ่งร้อยเจ็ดสิบห้านะครับผมก็อาจจะแค่ยี่สิบห้านะแต่ก็เสียเลือดเยอะนะครับสำหรับตัว sup ตัวบางๆไม่ควรออกใน patch นี้นะครับเลือดหายหวบแน่นอนนะครับผมในฮาวเอย เอ่อนอร์แมสเอยออกมาคือจบแน่ๆครับตัวนี้จบจริงๆครับแล้วก็ขวดนะครับเขาบอกว่าเลือดเพิ่มขึ้นต่อการกดใช้หนึ่งครั้งลดลงจากหนึ่งร้อยสามสิบห้าเป็นหนึ่งร้อยก็คือปกติอะเรากดใช้หนึ่งครั้งเลือดจะเด้งไปหนึ่งร้อยสามสิบห้าแต่ต่อไปเลือดเหลือแค่หนึ่งร้อยนะครับเด้งแค่หนึ่งร้อยแล้วก็ mana นะครับเพิ่มขึ้นนะครับจากเจ็ดสิบเป็นหนึ่งร้อยก็คือปรับให้สมดุลเป็นหนึ่งร้อยกับหนึ่งร้อยนั่นเองนะครับผม mana ปกติเราได้แค่เจ็ดสิบต่อไปเราก็จะได้หนึ่งร้อยก็คือออกขวดมาเนี่ยได้เลือดเท่ากับ mana อย่างละร้อยนะครับกดสามครั้งก็เพิ่มไปแค่สามร้อย mana สามร้อยเลือดสามร้อยนั่นเองนะครับผมในราคาหกร้อยคุ้มไม่คุ้มก็ลองไปพิจารณาดูเอาแล้วกันนะครับผมโอเคมาดูที่อันดับต่อมาคือ Post Haste นะครับผมเขาบอกว่า ค่าใบของมันครับใบของมันก็คือแบบว่าเราต้องมีส่วนผสมเราก็ต้องมีใบของมันนะฮะเพิ่มจาก หนึ่งพันห้าร้อยห้าสิบ เป็น หนึ่งพันเก้าร้อย อบปัด แพงโคตรนะครับเป็น หนึ่งพันเก้าร้อย นี่แพงนะฮะและราคาทั้งหมดเปลี่ยนจาก สองพันสองร้อยห้าสิบ เป็น สองพันหกร้อย โอ้โห เรียกได้ว่าแพงขึ้นเท่าตัวหนึ่งเลยฮะเกือบสี่ร้อยอ่ะ สามร้อยกว่าเลยนะครับสุดยอดนะครับแล้วก็การ buff นะครับการได้รับ buff เมื่อแบบเรา warp ลงไปเนี่ยเราจะได้รับ buff วิ่งเร็วคือแบบเราจะวิ่งเร็วนะครับถ้าเกิดคนสังเกตนะฮะ เราจะได้รับหลังจาก teleport ห้าวินะครับผมและได้รับ ulti walking ด้วยคืออะไรผมไม่รู้นะครับเดี๋ยวไปดูกันนะฮะ โอเคครับผมก็เนี่ยฮะจริงๆนะครับก็คือลดแพงขึ้นมา หนึ่งพันเก้าร้อย เลยนะครับก็ลำบากขึ้นนิดนึงนะฮะแล้วผมลอง warp ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงอ่ะลอง warp นะครับ ปึ๊บปึ๊บปึ้ม นี่จะได้รับวิ่งเร็วห้าวินะครับว้านะครับแล้วก็อะไรคืออะไร walking walking ไม่รู้นะครับใครรู้คอมเมนต์บอกด้วยนะผมไม่รู้นะครับว่ามันคืออะไรนะครับผมก็จะวิ่งไวติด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 ห้าวินาทีนะครับผมโอเคก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรองเท้าไปดูไอเทมต่อไปเลยครับ อ่ะมาครับแล้วก็ต่างๆนานาก็มีเลยครับมีเซตฟิวชั่นเข้ามานะครับฟิวชั่นอมรารอติดตามนะครับผมรีวิวแน่นอนประวัติสวยงามมากแล้วก็แดมเบียร์เดี๋ยวจะรีวิวให้เร็วๆนี้นะครับรอติดตามได้เลยเปิดขายแล้วนะครับผมมีประวัติด้วยนะดาคอนิกสวยมากร่างนี้แล้วก็ Master of Arms นะครับเอลมาโดมันเกี่ยวกับอาร์กาดิเอเตอร์ที่ผมได้รีวิวไปนะครับโอเคเดี๋ยวเราดูประวัติได้เลยนะครับผมแล้วก็ต่างๆนานาก็ไม่มีอะไรมากนะฮะมีอาร์เทอรี่แอนิเมชันแก้ไขถูกต้องอิติเซียนนู่นนี่นั่นจะล่องหนมากกว่าเดิมอะไรก็ไม่รู้นะครับผมขอข้ามไปแล้วกันมาเมดอนจะส่งเสียงอย่างถูกต้องเมื่อออก staff แล้วก็วอชิปนะครับถูกแก้ไขให้มีผลกับเพื่อนร่วมทีมที่เป็นอมตะโอเคผมก็ไม่รู้ว่ามันคืออะไรบ้างนะแล้วก็ไอเทมอีกสองอย่างที่โดนปรับนะครับก็คือ barrier นะครับหรือที่เราเรียกกันว่า Blade Mail Blade Mail เนี่ยแหละครับผมจริงๆชื่อว่า Barbed Armor นะครับผมก็คือใบของมันเนี่ยเพิ่มจากหกร้อยเป็นแปดร้อยนะครับราคารวมทั้งหมดเป็น สองพันสองร้อย จาก สองพัน บาทนะครับโบนัส strength ลดลงจาก สิบห้า เหลือ สิบสอง ได้เลือดน้อยลง cooldown เพิ่มขึ้นจาก ยี่สิบ เป็น สามสิบ cooldown นานขึ้นนะครับผมตามนี้เลยแล้วก็ Sand Scepter นะครับเขาบอกว่า Display Effect ถูกทำให้เห็นได้ชัดมากขึ้นอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับคือตอนใช้ skill เนี่ยมันทำให้เห็นได้ชัดมากขึ้นนั่นเองนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันอ่านะครับเดี๋ยวเราผมลองดูนะฮะก็คือ Sand Scepter อ่าออกมานะครับเดี๋ยวเราดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไงปล่อยไป อ๋ออาจจะแบบหมายถึงว่ามันเห็น เห็นเรียกว่าอะไรวะเห็นพลังของมันได้ง่ายขึ้นนะครับผมก็ไม่รู้นะว่ามันจะชัดเมื่อก่อนมันยังไงนี่คือมันจะเห็นได้ใสขึ้นหรือว่าสว่างขึ้นมั้งครับ โอเคก็ประมาณนี้นะครับผมสำหรับทุกอย่างใน patch สี่จุดหนึ่งจุดสี่ นะครับ สี่จุดหนึ่งจุดสี่ เออใช่ครับผมส่วนรายละเอียดอื่นๆนะครับก็รอติดตามได้นะครับเกี่ยวกับ Mid Wars นะผมจะทำคลิปแยกไว้ให้เพราะรายละเอียดมันเยอะมากนะครับเป็นเกมของ Mid Wars เลยก็ว่าได้นะครับเจอกันใน Mid Wars แล้วก็ Ultra Review แล้วก็ gameplay ที่ผมจะเล่นนะครับผม อ๋อลืมอีกตัวหนึ่งไปได้ยังไง Dampeer นะครับผมโอ้เราลืมไปได้ยังไงฮะเรามารีวิว Dampeer ก่อนขอโทษทีครับ Dampeer นะครับผมลืมไปได้ยังไงวะตัวโหดขนาดนี้นะฮะก็มี skill หนึ่งของ Dampeer นะครับเขาบอกว่าโบนัสนะครับความเสียหายที่ได้จาก skill ulti ต่อหนึ่งวิญญาณนะครับเพิ่มจาก ยี่สิบห้า เป็น สี่สิบ แล้วก็ skill สองนะครับโบนัสความเสียหายที่ได้จาก ulti เหมือนกันต่อหนึ่งวิญญาณนะครับเพิ่มจาก สิบห้า เป็น สามสิบ ถ้าเกิดมีสามวิญญาณก็คูณเข้าไปนะครับแล้วก็โบนัส heal เมื่อเราแบบว่าพุ่งเข้าไปนะครับเพิ่มจากห้าเป็นสิบก็คือโอ้โหพุ่งผ่าน creep อย่างเงี้ย heal อย่างเยอะนะครับถ้าเกิดยิ่งมีวิญญาณเยอะก็ heal เยอะเปลี่ยนรูปแบบเป็นแบบเขาเรียกอะไรเปลี่ยนแปลงรูปแบบการแสดงวิถี skill เดี๋ยวเราไปดูนะครับว่าเปลี่ยนยังไงแล้วก็ skill สามนะครับความเร็วโจมตีโบนัสนะครับเพิ่มต่อหนึ่งวิญญาณจากสิบเป็นสิบห้ายิ่งมีวิญญาณเยอะยิ่งตีเร็วนะครับแล้วก็ skill ulti เด็ดสุดครับ จะทำให้ creep ตายทันทีที่ใช้เย็ดโด คือเราใช้เลยครับกัด creep ทันทีนะครับโคตรโหดแล้วก็จะได้รับอ่าอันนี้ ulti สามอันถ้าหากฮีโร่ที่เราเพ่งเล็งตายใน ศูนย์จุดสองห้า วินาทีโดยไม่สนใจคนฆ่านะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูกันผมก็ไม่รู้ว่าตรงนี้คือยังไงนะครับแล้วก็ไม Staff of the Master นะครับผลคือเมื่อออกมานะครับจะทำให้ Dampeer เก็บ ulti นะครับเก็บวิญญาณได้สูงสุดจากสามเป็นหกนะครับ What the fuck What the fuck และเมื่อ Dampeer ตายนะครับจะเสียเพียงสามจะเหลือสามนะครับแค่ระยะเวลา fear จาก skill หนึ่งนะครับจะยังคงอยู่มากสุดแค่สองวิอ่ะอันนี้ไม่เป็นไรแต่ที่เด็ดคือ ulti อย่างเดียวเลยคือทุก skill มันมีผลกับ ulti อย่างเดียวของ Dampeer ถ้าเกิดคนเคยเล่นนะทุก skill อ่ะขึ้นกับ ulti แล้วยิ่งมีวิญญาณเยอะเท่าไหร่นะครับทุก skill ยิ่งแรงเท่านั้นโอ้โหมึงต้อง บี เค บี อ่ะเจอ Dampeer ต้อง บี เค บี ไม่งั้นเอาไม่อยู่ฮะปกติอ่ะ sup อะชุดเดียวก็ตายอยู่แล้วนะครับยิ่งปรับใหม่มาแบบนี้กูว่า carry เขาชุดเดียวตายอ่ะอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะครับผม โอเคครับก็อย่างอื่นก็ไม่สำคัญอะไรมากเลยนะผมขอข้ามไปเลยทุก skill ก็ไม่สำคัญอะไรมากทุกคนเข้าใจอยู่แล้วผมจะขอสาธิตที่ ulti เลยแล้วกันกับการออก staff นะฮะ เมื่อออกมานะครับ Dampeer จะมีเอฟเฟกต์อะไรไหมเอ่ย What the เหมือนไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มนะฮะ ใช่ครับ Dampeer ไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเลยครับไม่มีเอฟเฟกต์อะไรเพิ่มเติมนะครับ โอเคแต่เมื่อ Dampeer กัด creep นะครับ มันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเรารอดูนะครับเมื่อกัด creep นะครับ creep จะตายทันทีนะครับเราก็จะได้วิญญาณเข้ามาเลยนะครับผม สูงสุดได้กี่อัน บึบ สามนะครับสามแล้วสี่ ห้า หก โอ้โห แต่ว่าวิญญาณก็ยังอยู่แค่สามนะฮะแต่ว่ามันกัดได้หกเลยนะ เอฟเฟกต์ก็ไม่มีอะไรเพิ่มเติมนะ เออเรือจะเป็น bug ผมไม่รู้นะครับไม่มีเอฟเฟกต์ของ Dampeer แล้วก็ skill ไม่มีหกอันนะฮะมีแค่สามอันนะครับผมแล้วถ้าเกิดศัตรูแล้วตอนตายล่ะเป็นไงเดี๋ยวดูตอนตายกัน ปึ๊บ อ่า ตอนตายนะฮะ แล้วเรารอดูมันเกิดนะครับ ว่าจะเป็นยังไง อ่า พอมันเกิดปั๊บ วิญญาณตรงนี้นะครับ จะเหลือสามนะครับ ผมจะเหลือสามจริงๆด้วยครับ อ่า ก็เท่ากับว่าเหมือน เหมือน โอ้โห ก็ถือว่าดีอะฮะ แล้วศัตรูที่เราเพ่งเล็งล่ะ จะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราลองดูนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันครับผม ผมจะให้วอร์ชิปเป็นคนตีนะครับ แล้วให้ Dampeer เนี่ยไปจังหวะสุดท้ายเหมือนกับเล็งไว้เป็นคนฆ่าสุดท้ายนะฮะ อะไรอย่างนี้ ดูนะครับ อ่า เล็งไว้นะฮะ เดี๋ยวหยุดก่อน หยุดก่อน หยุดก่อน อ่า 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 ตี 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 อ่านะครับผม ผมจะให้ Dampeer เดินมาแบบนี้นะครับ ปึ๊บ แล้วผมจะให้วอร์ชิปฆ่าเขา ปึ๊บ ดูนะครับว่าวิญญาณจะได้ไหม วิญญาณไม่ได้นะครับ ผมไม่รู้นะมันเป็นยังไงนะ ไม่รู้นะว่ามันหมายถึงยังไงนะครับ ก็บอกว่าเป็นที่เราเพ่งเล็งนะ ภายใน ศูนย์จุดสองห้า วิ อันนี้ผมไม่รู้จริงๆนะครับ ขออภัยด้วยถ้าเกิดพูดผิดประการใดนะครับ โอเค แต่สรุปก็ถือว่าดีครับ เป็นอะไรที่ดีเลยนะครับผม แล้ว skill เปลี่ยนไปเป็นยังไงฮะ เดี๋ยวเรารอดูกัน อ่ะเขาบอกว่า skill สองนะครับ จะเปลี่ยนไปนะครับ แสดงผลเปลี่ยนไป อ๋อ เมื่อก่อนมันจะมีเส้นนะครับ ตอนนี้มันไม่มีเส้นนะครับผม นี่เลยก็ประมาณนี้นะครับสำหรับ Dampeer นะครับผม มันปรับมาขายอวตารปะวะ ไม่รู้เนี่ยฮะ เดี๋ยวลองดูนะครับ ลองให้ตัวนี้ตีใกล้ตายแล้วผมจะเข้าไปแบบ ไปแบบตีทีนึงก่อนอะไรอย่างนี้ อ่ะ นะฮะ ลองดูนะฮะ เออ แล้วก็ไม่ได้อะไรนะ วิญญาณก็ไม่ได้นะ ไม่รู้สิครับ นะ ไม่รู้กัน ไม่รู้เหมือนกัน แล้วก็ลองดูนะครับว่าสมมติว่าผมไม่มีวิญญาณเลย แล้วผมฆ่าฮีโร่ผมจะได้วิญญาณหกอันเลยไหมนะครับ เดี๋ยวลองลองดูกัน ผมขอฆ่า Dampeer อีกรอบนึงครับ อ่า ตอนนี้อ่ะวิญญาณผมไม่มีแล้วนะครับ เฮ้ย บั๊กปะเนี่ย บั๊กปะเนี่ย หรือเป็นที่โหมดฝึกซ้อมไม่รู้นะครับ วิญญาณไม่หายไปนะฮะ ตายแล้ววิญญาณยังหมุนติ้ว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 อยู่เลยนะครับ ไม่รู้บั๊กไหมนะ ไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้ ปกติวิญญาณไม่มีมันต้องหายไปใช่ไหมครับ แต่อันนี้มันยังอยู่นะครับ อาจจะเป็นบั๊กก็ได้นะครับ อ่า ไม่รู้นะครับ อันนี้ไม่รู้จริง หรือจะเป็นเอฟเฟกต์ของคทาฟ้า ไม่รู้นะครับ ไม่รู้ อันนี้ผมพูดไปก่อน โอเค เราไปดูครับว่าถ้าเกิดผมล้านฮีโร่เนี่ยจะเป็นยังไงนะฮะ อยู่ก่อนอยู่ก่อน อันดับแรกนะฮะ ให้วอร์ชิปโจมตีให้เหลือเลือดน้อยๆก่อนนะครับ ตี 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 อ่า ประมาณนี้น่าจะพอนะ พอไหมวะ พอเลยนะ ประมาณนี้แหละ น่าจะพอแล้ว ลองดูนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับ บึ๊บ อ๋อ เด้งมาแค่สามอันนะครับ ไม่เด้งมาเป็นหกอันเนาะ น่า โอเคนะครับ จะได้รับแค่สามชาร์จนะครับ โอเค ตามนี้นะครับ ก็สรุปก็มีประมาณนี้เลยนะครับ ชอบไม่ชอบยังไงก็ช่วยคอมเมนต์ติชมด้วยนะครับ ผมขาดตกบกพร่องไง คอมเมนต์ด้วยนะ คอมเมนต์มาเสริมด้วยว่าเออพี่มันแปลว่าอย่างนั้น มันแปลว่าอย่างนี้ พี่ต้องทำอย่างนั้น พี่ต้องทำอย่างนี้ คอมเมนต์บอกด้วย ผมก็ไม่ใช่คนรู้อะไรขนาดนั้นเนาะ โอเคครับผม รอติดตามอวตารรีวิว รอติดตามอ่ารีวิวแมตช์ Mid Wars เจาะลึกนะครับผม ใน patch ใน patch สี่จุดหนึ่งจุดสี่ ในช่อง LFF นะครับผม บ๊ายบาย ซิกแลบ thank you for watching ครับ ท่านผู้ชมคิดว่าตัวไหนโหดสุดใน patch นี้ คอมเมนต์บอกด้วยนะครับ โชคดีครับผม
Hanging from the yard arm.